Do this right now.
ใช่พี่อย่าให้มันปีนยิงได้นะ
ไม่โดนนะไม่โดน เอาป๊อตไปไหนป๊อต
เฮ้ย
เล่นไม่ได้พี่เล่นไม่ได้
ฟอสเล่นตรงนี้ไม่ได้ลองสไนเล่นตรงนี้ไม่ได้
กลับที่เดิม
ในล็อกในล็อก
สไนล็อกตู้กลาง
ถ้ามันวิ่งอ่ะ
หลังบ้านจะเข้าหลังบ้านจะเข้า
สไนมันอยู่ตรงไหนอะ
วิ่งอ่ะบอสก็จะลง ให้มันเล็มตู้ไป
ใจเย็นพี่แบงค์ใจเย็นพี่แบงค์ใจเย็น
ไม่พี่ฟังผมพี่ตอนนี้ผมถือฟาร์มาแล้ว
ยิงมือยิงดีกว่ามาโคอีก
ผมต้อง ไป
เปลี่ยนปืนมาละผมเล่นประมาณฮะ
เฮ้ย
ตาย
ลีโอหลังจะหลุดแล้วลีโอ
แล้วเรา
ดูหลังให้หน่อยดูหลังให้หน่อย
ไม่ยิงกันเด็กไม่กันทำไมล่ะ
เอาเฮียวิ่งเป็นเพื่อนเลยพี่ยาหมดอย่าพึ่ง หน้าบ้านจะหลุด
พีเตอร์อย่าแตกนะพีเตอร์อย่าแตกอย่าแตก
ยาหมด
เจอกัน
น่าเกียยัง
พี่แบงค์ถอยพี่แบงค์ยาหมด พี่แบงค์ยาหมด
โอ้ยมืดมืด วิเดียวก็มืดได้
ไปสไนมันแตกสไน
ยาหมดพี่ผมพูดจริง
ไปที่จะเกิดเลยครับ
กี้เราชาร์จชนะได้ไงวะเอ้ย
มันโง่
ลีโอข้างห้องนี้มีตัวหนึ่งข้างห้องเล็ก
ถอยดิ
มันเรื่องพี่ยาหมด
มัน พี่มันชาร์จ
พี่แบงค์ก็ได้ใครว่างข้างห้องเล็กมันเข้ามาจน
เดี๋ยวยังทำงานไม่ได้
ถ้าวาดอะมันวิ่งมาชาร์จเราสาม
จบสมมติเรา
ตาย
เกิดทับมันแน่เลย
ไอ้จานพี่ขอยืมเองหน่อย
<laughs> ไอ้เด็กยัง
ผมไม่มีพี่
ไม่ได้สไนแล้ว
แต่ชาร์จเมื่อกี้ผมมืด
เก็บสไนด์ได้ปะล่ะพี่ กลับเข้าไปกลับเข้าไป
พี่ไม่เอาพี่ไม่เอา
แบงค์ได้ทนายปะ
พี่แบงค์
โอ้ยมืดมืดมืด เด็กกูไปไหนหมดกูงงเด็กก่อน
โอ้กูยิงหน้าบ้านตายเต็มเลยเหี้ย
สวยพี่แบงค์ดูดของเข้ามาก่อนพี่ยัดยัด
แบงค์ได้ทนายปะพี่
มีตู้เหรอ
ยัด AR นี่มันดีป่ะมันแรงป่ะถามก่อน
แรง
สว่างเนี่ยมายิงใส่ก่อนแล้วกัน เฮ้ยสไนด์ล็อกสไนด์ล็อก ตอนนี้ป้นพี่ป้นเกิดอารมณ์ป้น
แล้วมันปีนนั่นปีน
แล้วดูของเยอะดูของเยอะ เฮ้ยฟาร์มาสแบงหน่อยสไนด์อยู่แดงหนึ่งอะ
มันเสียไปเยอะมากอะ มาแล้วพี่เตอร์ข้างบ้านสองตัว
ช่วยผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่
แล้วดีโออยู่ครับ พี่ชาร์จมันสัตว์เลยอะ
มึงวิ่งเข้ามาผมคิดว่าพวกเราตาย
โอ้ ถ้าพี่มาช่วยตันนั้นเราเรียบร้อยตันเรียบร้อยแน่นอน
เออพี่ถอยชิดห้องแล้วยิงไงมันวิ่งเลี้ยวขวากันใหญ่เลย
ผมคิดว่าหลังบ้านนี่หลุดแน่ๆ
กูนี่ไก่ลีโอหน้าบ้านเลย
หลุดเลยผมหลุดเลย
เอออยู่หน้าบ้านนี่แบบเพลินเพลิน
เลี้ยวกลับไปเล่นที่เดิมได้ไหมเดี๋ยวพี่เล่นเองหลังบ้านกันปั๊บ
ไหวป่ะพี่
นั่นแหละเดียวเลย
สไนมันล็อกอยู่บนหลังคาบ้านอ่ะผมออกไปช่วยยิงไม่ได้นะ
มาละข้างบ้านจะเอาละ
มาเต็มเลยมาเต็มเลย
ไอ้เชี่ยเยอะไปป่ะ
เฮ้ยมันมาเต็มเลยมันโถมแน่โถมแน่
ที่มันจะไต่มันจะไต่มันจะไต่พี่มันจะไต่
เราสนุกแล้วพี่เราสนุกแล้ว
ที่มันสะพาย military มานี่คืออะไร
แบงค์ถ้ามันไต่บอกผมด้วยนะผมจะได้ไม่ออกมุม
เฮ้ย เพื่อนเราใครลงมาวะ
ลงมาเลย
บนหลังคามี
สไนอยู่ไหนวะกลัวสไนยิงอย่างเดียวเลยเนี่ย
แตงหนึ่ง
แค่นั้นนะ
เฮ้ยพี่
โอ้ย โหเยอะเฮี้ยๆหน้าบ้านหลุดนะ
โอ้